หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สองสี่ ห้าสอง หนักมากหนักมาก ราบ้านกันไหน หกสองสองหก เจ็ดสอง สามเจ็ด เราใช้กติกาใหม่ล่าสุดเลยครับผมสิบห้าแต้มไหล มาชมตะกร้อบ้านๆครับผมพิกัดบ้านตาเสร็จนะครับ เอ้ย เจ็ด สี่ เป้าเป้าเป้าจิ๋ว เป้าช่างจิ๋วครับผม แปด สี่สี่แปด นิ้วก้อยเกาะเมื่อกี้นิ้วก้อยเกาะ อุ้ย แปดห้า หนักหนักมา เอฟ ซี รอดูอยู่ สวยเลขกินเอง สวย
นี่ต้องเฮ็ดแบบนี้มันจึงสิได้ไม่เฮ็ดลูกงาม
โอ้โหแปดหก หกแปด ออก เฮ้ย เฮ้ยกรรมการบอกไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวว่าเข้าข้างอีก เจ็ดแปด ออกหน้าออกตาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แก้หน่อยแก้หน่อย ตามมาแล้วเจ็ดแปดตามมาแล้วสวย เก้าเจ็ด สวย เจ็ดศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เดี๋ยวต้องเจอปูขเมไปแก้เกมครับผมเกมนี้ <laughs> เอาแล้วหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดเจ็ดสอง เอาละครับผมเกิดอาการรวนขึ้นครับฝั่งช่างจิ๋วครับผม เอาแล้วโอ้ย สามเจ็ด เอาแล้วเอาแล้ว สามเจ็ด ไปเลยไปเลยดี เจ็ด สี่ ฮะ ลูกสุดท้ายเนาะ กินไปกินเก็บกิน อู้เกม
สองเท่า เราก็อ่านอ่ะอยากว่าจ้านะ
โอ้ยร่องไหม ร่องคนลุกเลยวะ
สามสอง
ออกมา
สามสาม
ออกออก
เอาเอา
ไปหน่อยไปหน่อย
เดี๋ยว โจสาม อ่าเนี่ยละ
มาดันมาดันมา
สี่ห้า สวยแล้ว
โอ้ย มา
ห้าเท่า
สวยครับสวย
ห้าห้า
มาอะไรมัน ตัดเจ๋งไหม ตัดไหน
ห้าหก
เสียกันหมด
สวยครับสวยสวยแล้ว
เฮ้ย
ปักปัก
เสียงใจลูกนี่
แปด
เข่า
ห้าแปด โอ้ยเลือกมันโอ้ยหยุดทำเร็ว
มา พอพอ อายุตามเหรอ
ศูนย์หก
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย
สวยเลย
ไปเลย
สวยเลย สวย
โอ้
อ้าว
โทษครับโทษโทษโทษโอ้ยยึดเข้าทำไมเมื่อกี้เนี่ยลายโทษครับโทษโทษ
อ่านกินอ่านซีเล่เลย เอ้ยอ่านซีเล่มา
เหนียวถูกป่ะ เล่กินยังว่าป่ะ
แปดหนึ่ง ลอยขาเลยอ่ะ ลอยขาเลยตกตกนับเลย คนเลย เจ็ดหนึ่ง สองเจ็ด แปดสอง
เขาเนี่ย
ข้างนี้แหละจิวชอ
เห็นอยู่แล้วก็ขึ้นป่ะ
สามเก้า หนักไป
มามามา
สาม สวย สี่ศูนย์ครับ เกม